ครับวันนี้มาพบกับครัวลุงเอ แชแนล อีกแล้วนะครับผม วันนี้ ขาหมูครับผม ขาหมู ก็อันนี้เราต้มน้ำไปแล้วครับน้ำเดือดแล้ว ก็มี หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ครับ วันนี้เราจะทำเมนูต้มขาหมูใส่ใบมะขามอ่อนครับผมกับผักติ้วครับ ปิดรอให้เขา เดือดแล้วก็เปื่อยครับผม ครับผม ใส่ใบมะกรูดเพิ่มครับ แล้วก็ใส่นี่ครับผม เพิ่มความนัว ผักติ้ว ใบมะขามอ่อน เราปรุงรสก็มีคนอร์ครับผม ซีอิ๊วขาว ชูรสรสดี เกลือ ปิดฝาครับ ครับนี่เราก็ เปื่อยเริ่มรสเริ่มออกแล้วครับ ชิมรสกันครับ พอดีครับผมส้มกำลังพอดี ฝากไว้ด้วยนะครับผม กับไอ้ครัวลุงเอ แชแนลครับผม ต้มขาหมูใส่ใบมะขามอ่อนครับผมผักติ้ว ก็ช่องทางติดตามก็มี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ